อยาก แจ้งให้บรรดาพี่น้องประชาชนคนรักชาติศาสน์กษัตริย์ให้รับรู้ว่า สิ่งที่รัฐบาลทำและสิ่งที่นายกรับปากกับประชาชนคนทั้งประเทศ ว่าจะดำเนินการกับ คนที่ทำผิดกฎหมาย พวกมีผู้มีอิทธิพล ผู้ละเมิด อำนาจของพระธรรมวินัยละเมิด กฎเกณฑ์กติกาของสังคมให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายและจะใช้กฎหมายในการปกครองประเทศ ถึงวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ารัฐบาลก็ทำมาได้ตั้งเยอะแล้วในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นแม้ที่สุดในประเด็นของธรรมกายธัมมชโย หลวงปู่ก็เชื่อว่ารัฐบาลคงจะไม่ตบัดสัตย์ คำพูดที่บอกว่าจะคืนความสุขให้ประชาชนรัฐบาลก็ยังทำอยู่ แต่ ในประเด็นของธัมมชโยสิ่งที่เห็นสังคมอาจจะเห็นว่าล่าช้าไม่ทันใจ มันทำไมล่วงเลยเวลามายืดเยอะยื่นเยอะนะยาวนาน จริงๆแล้วรัฐบาลเขาทำอยู่นะ แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือ เอ่อเขาใช้ยุทธศาสตร์ในการ เอ่อหลอกล่อเปิดประตูเมืองเพื่อหลอกล่อคน แต่ให้เข้าใจว่า ในเมืองนั้น เอ่อเป็นเป็นเมืองที่กว้างขวางใหญ่โต มีกำลังวังชาทหารมากแต่จริงๆแล้วข้างในไม่มีใครเหมือนกับขงเบ้งขึ้นไปนั่งตีขิมอยู่บนเชิงเทิน ทั้งที่ในเมืองไม่มีอะไรแต่เปิดประตูเมืองล่อสุมาอี้ ฉันใดก็ฉันนั้นกระบวนการที่รัฐบาลทำเนี่ยเป็นยุทธวิธีเหมือนกับขงเบ้งนั่งตีขิมอยู่บนภู แล้วก็ล่อให้เสือทุรนทุรายตีฆ้องร้องป่าวอยู่บนภูตะโกนโหวกเวกโวยวายแล้วเสือก็ทุรนทุรายกันทั้งคอก แล้วก็ระดมพลพรรคคนรักเสือ รักโจรธัมมชโยให้มารวมตัวกันหลายครั้งหลายครา เราอย่าลืมมองในมุมกลับว่า หนึ่งก็คือทุกครั้งที่เขาระดมพลเนี่ยเขาต้องจ่ายตังค์ เศรษฐกิจ แต่เป็นการช่วยเศรษฐกิจชาติในระดับหนึ่ง นะอย่างน้อยๆแน่ๆเนี่ยค่ารถทุกคนจะต้องจ่ายหรือไม่ก็ธรรมกายต้องจ่ายค่ารถระดมคนมา ทุกครั้งเมื่อมีหมายจับมีการให้สัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่รัฐ พวกธรรมกายก็จะทุรนทุรายโหวกเวกโวยวายตีโพยตีพายขนขวายทุกข์ยากเดือดร้อน แล้วความสุขมันจะเกิดจากไหน บีบไปเรื่อยๆขยำไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆ กระท้อนเนี่ย ถ้ากินดิบๆออกมาจากต้นกินเลยอาจจะเปรี้ยวแต่ถ้านวดบ่อยๆนานๆนวดนานๆเนี่ยมันจะหวาน รัฐบาลก็กำลังมองธัมมชโยและธรรมกายเป็นเหมือนลูกกระท้อนที่ต้องนวดบ่อยๆ นวดเรื่อยๆ นานๆนวดสักที นานๆนวดสักที เงินก็ต้องเงินธัมมชโย เงินธรรมกายก็ต้องจ่ายออกมาทุกครั้งที่มีการนวด แล้วก็สังคมก็เริ่มหันมาจับตามองคนธรรมกายว่าคุณจะอยู่กับเราได้ไหม เมื่อคุณปฏิเสธกฎหมาย คุณเป็นคนอภิสิทธิชน คนที่นับถือธรรมกายเวลานี้ก็อยู่ยากขึ้นในสังคมไทย เพราะงั้นการกระทำของรัฐบาลไม่ใช่เป็นการละเว้นหรือละเลย หรือว่าเพิกเฉย หรือล่าช้า แต่เป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการนวดกระท้อนให้นิ่ม นวดขนุนให้เละ แล้วก็สุดท้ายก็ค่อยตลบหลัง ไม่มีตำรวจที่ไหนโง่ที่จะไปจับโจรแล้วบอกว่ากูจะไปจับหรอก แต่ที่เขาต้องบอกก็เป็นยุทธวิธีของเขาอย่างหนึ่ง แต่อย่าไปตีโพยตีพายโวยวายว่าทำไมไม่ทำอะไรซะเลย ไม่ทำอะไรสักที ในฐานะที่หลวงปู่เป็นแกนนำเวทีมาเก่า เรารู้ดีว่าไอ้เนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งในการที่จะทำให้คนทุรนทุรายตกใจตีโพยตีพายโวยวาย แล้วก็แสดงปฏิกิริยาอะไรออกมา และฝ่ายการข่าวของเราก็จะจับ จับ ต้นชนปลายรู้ทิศทาง รู้ช่อฉนกลใน ที่แน่ๆคนที่เดือดร้อนที่สุดคือคนที่โวยวาย คนที่เดือดร้อนที่สุดคือธรรมกายและก็สาวก พวกเรานั่งเชียร์กันเฉยๆแล้วไม่ได้เดือดร้อนเลย ตำรวจเขาก็ไม่ได้เดือดร้อน เขาเพียงแค่ใช้ไมค์ตัวหนึ่งเรียกนักข่าวมานั่งคุยจบ กลับไปนอนบ้านสบาย แต่พวกธรรมกายพอฟังข่าวแล้วสะดุ้ง จนหนังกลับต้องระดมพลกันมาอีกรอบหนึ่ง ฉันน่ะอยากจะให้ประกาศ สามวันครั้ง หรือไม่ก็เจ็ดวันครั้ง ออกหมายจับเจ็ดวันครั้ง สิบห้าวันครั้ง ออกมันทุกเดือน เดือนละสองครั้งสามครั้ง พวกธรรมกายก็จะได้จ่ายเงินมากๆ เงินที่ดูดออกไปจากสังคมก็จะได้กลับคืนสังคมเยอะๆ เท่านี้แหละ เมื่อใดที่หมดเงิน เมื่อใดที่หมดแรง ค่อยไปนวด นะ ค่อยไปไปตีหัว นะ ค่อยๆพยุงเอาเข้ามา ไม่รู้มันจะอยู่ให้พยุงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือนี่คือยุทธศาสตร์ ยุทธวิธี ไม่งั้นอย่าไปตำหนิติว่ารัฐบาล อย่าไปบีบคั้น ปล่อยให้เขาทำงานตามยุทธวิธีของเขาไป แต่ฉันเชื่อว่าเขาทำ แล้วก็ฉันเชื่อว่าคุณประยุทธ์คงไม่ตบัดสัตย์ในฐานะที่ลูกผู้ชายชาติทหาร เขาอ้างรับปากกับประชาชนทั้งชาติว่าจะคืนความสุขให้กับประชาชน การกำจัดอลัชชีที่เกาะพระธรรมวินัยหากินก็เป็นความสุขของคนทั้งชาติเหมือนกัน เจริญธรรม